สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านรวมถึงป้าเมาด้วยนะครับ ที่วันนี้ก็เลยพามากินข้าวซอยนะครับ อันนี้เป็นข้าวซอยซี่โครง ซี่โครงนะครับ พิกัดก็คือ ร้านป้าหอมนะครับข้าวซอย อ่ะมาลองกินดูนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ อืม
อืม นี่ผักนะครับ ลุย
ลุย
อืมเหมาะครับเหมาะ บีบมะนาวหน่อยครับ อืม อ่ะอีกรอบหนึ่งนะครับ อืม กรุบกรุบกรอบกรอบ
รสชาติเป็นไง
อ่ะ
โอ้ย
หอมแดง อืม อร่อยมาก ซี่โครง อืม อร่อยจริงๆครับอร่อย เดี๋ยวขอแอมกำครับ หิวมากครับ คนถ่ายก็หิวด้วย
เคี้ยวช้าๆเคี้ยวช้า
อืม ขอแอมกำครับ อันนี้หอมดอง
ๆผักดอง
อ๋อผักดองผักดอง อืม ขอแอมกำครับหอมแดง อืม เหมาะขนาดครับ เวลี่กูดนะครับร้านข้าวซอยป้าหอมพิกัดดอยสะเก็ดเชียงใหม่นะครับ
แม่กวงแม่กวง